สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำทำยังไงให้เทียนและธูปจุดและติดปั๊บเลย โดยกระชับเวลาในตรงนั้น เข้ามาเลยครับก็คือเวลาทางพิธีกรในงาน จะกล่าวว่า กราบเรียนเชิญท่านประธาน จุดธูปเทียนเพื่อบูชาพระรัตนตรัย แต่ความเป็นจริงแล้ว ทางท่านประธานต้องจุดเทียนก่อน นะฮะอันนี้คือหลักข้อเท็จจริง จุดเทียนก็จุดจากซ้ายย้ายมาขวา นะฮะ จุดธูปก็เหมือนกันนะครับ จุดจากซ้ายย้ายมาขวา ความหมายโดยย่อพอสังเขปนั่นก็หมายความว่า ซ้ายนั่นคือนะ ขวานั่นคือโม นะคือน้ำโมคือดิน เอาแค่นี้ก่อนนะฮะ นะโมตัสสะเห็นไหมฮะท่านจึงว่าซ้ายต้องผ่านตลอด นี่คือความหมายโดยประมาณในการจุดซ้ายย้ายไปขวา หลังจากนั้นก็จะมาแนะนำวิธีการในตรงนี้นะครับ นั่นหมายความว่าเมื่อท่านนำธูปมาแล้วนะฮะท่านก็มาเอายาหม่อง ชนิดไหนก็ได้ ยี่ห้อใดก็ได้นะฮะมาชุบนะฮะ มาชุบแล้วก็แตะที่ธูปนะฮะแตะที่ธูปซะก่อน เพื่อให้ธูปนั้นมีความชื้น นะฮะมีความชื้นในเรื่องของน้ำมัน นะฮะไม่ว่าจะเป็นพิมเสนการบูรก็อะไรก็แล้วแต่แต่ที่ง่ายก็คือยาหม่องที่ท่านพกแก้วิงเวียนศีรษะเนี่ยนะประมาณนี้ อันนี้คือยาหม่องนะฮะใบกระท่อมชนิดแรกนะฮะชนิดแรก หลังจากที่จุดให้มันมีความชุ่มชื้นภายในปลายสักหน่อยแล้ว เราก็นำสำลีชุบที่ยาหม่องเหมือนกันนะฮะชุบที่ยาหม่องแล้วก็มาแปะที่สำลีเพื่อให้มีความชื้นในตรงนั้น หลังจากนั้นก็พันลงมานะครับ พันบิดเป็นเกลียวลงมานะฮะ จากปลายธูปนะจากปลายธูปพันลงมา อย่าใส่เยอะนะฮะถ้าใส่เยอะจนเยิ้มเดี๋ยวควันขโมงเลย เดี๋ยวควันเข้าตาท่านประธานจะงานเข้าอีก ฉะนั้นแล้วโดยประมาณเท่านี้นะฮะเท่านี้เห็นไหมฮะเท่านี้ ขอให้ท่านดูฮะประมาณนี้และมีความชุ่ม หลังจากนั้นเราก็นำไปปักไว้นะการปักธูปก็เว้นระยะห่างโดยประมาณนี้ฮะประมาณนี้ นะฮะให้ประมาณนี้ หลังจากนั้นท่านประธานก็จะเดินทางเข้ามาแล้วก็จุดแล้วก็จะมี ความกระชับเวลาในตรงนั้นก็เหมือนกันนะฮะเทียนก็ขยี้ที่ปลายเทียนนะที่ปลายเทียน เราก็ใช้พิมพ์เสน ยาหม่อง นะขยี้ที่ปลายเทียนให้ชุ่มชื้น และก็มีความชุ่มฉ่ำพอสมควรในปลายเทียนนะฮะเพื่อจะทำให้เกิดเชื้อเพลิง แล้วก็มีความกระชับเวลาให้กับทางท่านประธาน นะฮะขยี้ที่ปลายเทียนเอายาหม่องที่เราพกไปประจำนั่นแหละฮะ คุณแม่ นะฮะคุณพ่อไม่เท่าไหร่ฮะเรื่องนี้ต้องคุณแม่ นะฮะ99%ก็คือคุณแม่นะฮะอันนี้ก็มาขยี้เหมือนกันนะขยี้ที่ปลายเทียน นี่นะ ขยี้ให้มีความแฉะชื้นพอสมควรปลายเทียนนี่นะฮะไม่ต้องใส่สำลีนะฮะอันนี้เพราะมีชนวนอยู่แล้วนะฮะคุณแม่ เอาหลังจากนั้นก็มาตั้งไว้ นะหลังจากมาตั้งไว้เสร็จสรรพเรียบร้อย แล้วเราก็จะมาทำ วิธีการจุดให้ดูว่าจะกระชับเวลาขนาดไหน มาจุดลองดูครับ เห็นไหมฮะ ติดเร็วมากเลย ขนาดลมนะฮะนี่มีลมด้วยนะ เวลาทำพลิกตรงนี้มีลมด้วย นี่ไหมฮะ ก็จะลุกประมาณนี้ นะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้คงจะได้รับ ประโยชน์ไม่มากก็น้อย สวัสดีครับ